อันนี้คือเขาจะให้จัดงานวัดแล้วไงนะให้พูดแบบนี้เลย
เออพูเยอะเหมือนกันพี่
โลครับไงวะ
อุ้ยมีคนขับโล่ไม่เป็นน่าจะจุดนี้นะครับยังมีคนขับโล่ไม่เป็นอยู่นะครับ
วิธีนึกสูตรครับโลกแล้ว
มันถึงเวลาแล้ว
ที่
ที่เราจะเรียก
ได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสัก
เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับกับ Minecraft ยู เอช ซี แต่ ยู เอช ซี ในครั้งนี้นะครับ เมื่อเราทำการกระโดดนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระโดดให้ดูนะทุกคนไอ้ทุกคนลองกระโดดหน่อยทุกคนกระโดดกระโดดทุกคนกระโดด นี่นะครับเราจะได้ของ โอ พี มานะครับทุกคนซึ่งก็นั่นแหละทุกคนแต่เราจะแบนทำการแบน Elytra Totem และ Apple Enchant ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะทุกคนโอเคตามนี้แหละวันนี้นะครับเราอยู่กับแอร์ปิกหนูพี่กัตพี่อังเป่าและไอ เอ เค เอ นะครับทุกคนขอเสียงกันหน่อยเร็ว
โอ่งปีบ
เออนั่นแหละ เอ เค เอ นั่นแหละ ปาทุกคนพร้อมเริ่มกันหรือยัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้
เออว่ะพี่อังเปาอะไรอีกพี่รอบนี้ ฮะ ฮะ
การการกระโดดเข้าไปในใจเธอมันยากกว่านี้
อะอะไรนะ
ไมโครโฟน
เออนั่นแหละทุกคนนั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยว เริ่มกันเลย ทุกคนเกมเริ่มแล้วโดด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 
โดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
โคตรเกลือเลยอะ
โดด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 
โอ้ยโดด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 
โดดโดดโดดสไปแคนโดดโดดโดดซ้ายโดดโดดโดดขวาโดดโดดโดด อ่าไม่มีใครแก้ให้หน่อยหรอ
รู้สึกว่าไอ้กระโดดนี่เกลือพอๆกับกาชา lucky block เลยมันช่างเข็มเหลือเกินอยากได้ธนูธรรมดาเว้ยไม่ใช่ crossbow
ตอนนี้ยังตีกันไม่ได้นะครับน้องๆหนูๆทั้งหลาย
crossbow มันกระจอกอ่ะ
อุ้ยเจอ border แล้ว
ไม่มี ไม่มีเกาะหาเหวเลยเลยเหรอครับพี่ออกสีครับลงไป
อ่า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 
เพิ่มเลเวลให้กับแก่ในใจตัวฉัน
ฮะ
เพิ่มเพิ่มเกเรในตัวของฉัน
ทำไมพี่กัดพูดแล้วมันแปลกๆทุกรอบเลยวะ
ตัวเองในใจรักใคร
รอบแต่
อยากใจเกเรทุกครั้งพี่ขอเกเรไม่ได้น้อง
คนอย่างพี่กัดเนี่ยนะจะตำตัวแบบนี้ทุกคนรับได้ไหมครับพี่
รับรับไม่ได้
รับไม่ได้ครับรับไม่ได้
รับได้ครับ
อ้าว
เหมือนกันคุยกันได้
อ้าว
ใช่ใช่ ใช่
โดยเฉพาะไอแมน
อะไรนะ เอ เค ได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
อะไรนะไอแมนประโยคนี้อีกแล้วเหรอ
นะอะไรนะ เอ เค เอ หักเงินเดือนนะ เอ เค เอ
อะไรแตกเหมือนเดิมเลยเหรอ
ไปดีเอ็นกันไหมไอออฟเวนเดอร์เยอะเกิน
ไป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 
ไปทำไมอ่ะไปทำไม
ไปให้พี่กัดถาม นี่
นี่คือเขาจะให้จัดงานวัดแล้วไงนะให้พูดอย่างนี้เลย
เออฟูเยอะเหมือนกันพี่
มามามาไม่ไม่เล่น ยู เอส ซี แล้วจัดงานวัดกัน
ใช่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 
ดูดิครับ ยู เอส ซี จัดงานวัด Gaming
ยู เอส ซี แบบจัดงานวัด
ดึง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 ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง ตรงครับหมดเวลาครับ
หมดเวลาฟาร์มอะไรไม่ได้เฮียอะไรเลย
หมดเวลาแล้วครับทุกคนครับ
เนี่ยมีแค่ โง่
เมื่อกี้คือความคอนเทนต์อย่างหนึ่งคือแบบว่ามีคนโทรมา
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
แล้วไงต่อพี่
ไม่อยู่ดีๆก็โทรมาเฉยเลย
เขาคิดถึงพี่อังเปาไงพี่
ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
พี่ค่ะในนี้คอเซ็นเตอร์
โอ้ยหา
อาอูไออูไออีตาตรงตวงตาตรงตวง
สวัสดีค่ะ โอ้แม่ไม่อาบน้ำแม่ไม่อาบน้ำแม่ไม่อาบน้ำ
พี พีเปิดเลยใช่ไหม
พี พี เปิดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
โดดตั้งนานได้หมวกอันเดียว
จริงจริงใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่
กางเกงก็ได้อันเดียว สุดยอดเลย
ทุกคนครับ border จะเริ่มบีบมาแล้วนะครับทุกคน
ได้เลยค่ะมาเลยสวัสดีครับผมมา
อืมเอา เอาโดน
ภายในเวลาสิบนาทีเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมไมเมเน
สิบปี
สวัสดีครับผม
ผมมาแน่
สวัสดีครับ
มาเมเนต
แน่ ผมมีมีแต่ตัวกับหัวใจ
เจ็ด เค มีอะไรนะพี่มีอะไรนะพี่
ผมมีแต่ตัวกับหัวใจครับ
มีไว้ให้ใครหรอ
เออพี่กัดมีไว้ให้ใครหรอ
มีให้คนคนถามมีให้คนถามครับ
อุ้ย
อุ้ย
แปลก
เอาละเริ่มเกินการก่อเรือขึ้นมาใหม่แล้วโลครับไงวะ
อุ้ยมีคนขับโล่ไม่เป็นน่าจะจุดนี้นะครับยังมีคนขับโล่ไม่เป็นอยู่นะครับ
วิโทษทีนึกสูตรครับโลออกแล้ว
โอ้
พี่ต้องใช้คาโล่แบบไอพีนูนะพี่แบบ อี พี ที่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมีมให้ดูนะครับทุกคนนี่นี่มีมคือแบบนี้เดี๋ยวให้
ๆใช่ใช่
โคตรบูบี้อ่ะ
เป็ดขึ้นเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้เป็ดเอาขึ้น
คุณ
ทำไมเอพิกนูบ
พี่จัดอ่ะ
ใช่เลย
แฮชแท็ก
คุณ
save เป็ดไอ้แฮชแท็ก save อีพิกนุบ
ฮะ
เซฟครับ
ทำไมใกล้ๆมีคนตัดไม้ไป
อุ้ยไม้โอ๊กปะ
ไม้สปูซ
เฮ้ย
โอเคคนละไม้
โอ้โอ
โอ้โอไม่รู้เรื่องนะผมไม่รู้เรื่อง
โอ้โอ้โอ
Here we go
้
แล้วแล้วคือตอนแรกก็อยู่เกิดมาก็อยู่ตรงนั้นเลยแ
here we go
เฮ้ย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 
ต่ว่าไม่เจอกัน
เจอของหรือเปล่าครับพี่พี่เจอของอะไรไหมครับ
ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมเจอสวามแลนด์แล้วไอ้แก่กาด
ไอแมนเออไอ้เหี้ยอะไรวะนะ
โอชิโนโกโนเดโกนาอาโนไอ
เฮ้ยเห็นแวบแวบมาแต่ไกลเลยเหี้ย
ในขณะที่เขา
โย่วัต the fuck
ในขณะที่เขากำลังเดินเจอกันนะผมกำลังหลงป่า
เอ้ยอยู่ในป่าเหมือนกันหลงเหมือนกัน
เออลงเหมือนกัน
หน่อยก็ติดป่าแล้ว
เฮ้ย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  เหี้ยเหี้ยเหี้ยอย่าใช่ใช่แล้วพี่ก็จะแตกครับ
เจอใครเจอ เอ เค เอเหรอ
โป้ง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 
เรียบร้อยฮะ
จีจี
เรียบร้อยฮะอยากเจออยากเจอแฮกเข้าคอมไหมครับ
อ๋อ
อุ้ย
คุณ
ใครอ่ะใครอ่ะ
อยากเจอแฮกคอมไหมล่ะครับ
ใครอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยคนฟาร์มของอยู่คนฟาร์มของอยู่เฮ้ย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 เอพิกนูบเราเพื่อนกัน
อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยมีคนเปิดโปรมีคนเปิดโปรมีคนเปิดโปร
ได้ได้ได้ขอขอ
ลุมไอแมนลุมไอแมนลุมไอแมน
เฮ้ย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 
ขอของก่อนขอ
ฟังกู
เอ เคเอ
ของขอข
เ
นะฟังกู
อง
ฮ้ยแอปปีหนูผ่านเงินเดือนนะแอปปีหนูผ่านเงินเดือนนะผ่านเงินเดือนนะ
จริงจริง
ได้มีข่าวสตูแล้วไม่มีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ
ไอ ไอเราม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 าเออเราอยู่ด้วยกันเราฟาร์มด้วยกันไปไปไป
เออใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือน
ใช่
นี่
เหมือนเหมือน
ใช่ใช่
เฮ้ยขอเกาะ
อารมณ์เหมือน
คุณอยากคอสทีม
ไม่มีเกาะ
ตีเขาเหมือนเขา
สิครับคุณ
มีมีกางเกง
ไม่เอา
คุณคุณอยากคอสทีมสิครับคุณแอปปีหนู
แบ่งไหม นี่นี่เกาะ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 
มีอยู่มีอ่า
ลมหายใจเข้า
ต้องต้นนี้เกาะ
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ใจออกดอกไม้
ดังดอกไม้
ดอกไม้บ
บาน
บาน
าน
อะไรบานนะ
ภูผาใหญ่กว้าง
ตูดตูดตูดบางตูดบางตูดบานให้ให้อีปิกโนไป
ใครยิงธนูอยู่ตรงบนต้นไม้อะใครยิงวะ
ดั่งสายน้ำฉ่ำเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอแมนไอแมนไอแมนอยู่ไหนวะ
ดัง นภาอากาศ
ตามหาไอแมนกัน
โอ้โหธนูแถวนี้เพียบเลยมีการสู้กันแถวนี้เกิดขึ้นแน่นอน
ใช่ใช่ใช่เขาเปิดเขาเปิด God Mode เว้ยเขาเขากำลังแบบยิงแบบปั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 บเว้ยแล้วแบบอืมไอ้หนู
ดังหน้าผาอากา ศอันบางเบา
อ่ะบางบาง
มันถึงเวลาแล้ว
ที่
ที่เราจะเหลี่ยม
ไอแมนจะตาย
เหลี่ยมเอ
บอกเลยนะครับ
เค เอ เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
สโลแกนสโลแกนผมเป็นคนแรกก่อนนะตายก่อนไม่สนลูกใครครับแต่ใส่เดี่ยวได้หมดครับผม
เฮ้ยกูตีไม่ได้เลย
ตีกันไม่โดน
เอาเอามันสู้กันแล้วมันสู้กันแล้วเว้ยยังหาตัวไม่เจอเลยอยู่ไหนกันนะ
เอ้ยสู้กันแล้วสู้กันแล้วเออ เนี่ยเขาอยู่ตรงทุ่งสวรรณาอยู่อ่ะ
ต้องถามอย่างงี้พี่อังเปาอยู่ไหนพี่
หลงป่าฟันฟันได้ใจความ
เฮ้ย
ได้ใจความจริง
ใช่
ไล่ไล่กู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 ไล่
ผมยินเสียง
กูไล่
อุ้ยอุ้ยแกะแกะ
คนยิงธนูเมื่อกี้เนี้ยใครยิงวะ
ไม่ใช่แบมโบอ่ะ
เออ
เอ้ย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 
ไอ้แก่
ไอ้ ชัดใช่ไหม
อยู่ด้วยกันหมดเลยแน่นอน
ใช่ไหมยี่สิบ
อยู่เราอยู่บนต้นไม้เดี๋ยวต่อดินส่งๆดีกว่า
ชัดเลยชัดเลยไอแมน เจอกัน ที่หน้าปากซอย เฮ้ย
ปากซอย
มี
กูตกใจหมดเจ็ดมั้ม
มีมีใครเห็นดินไหม
ว่าหวัดดี เอเค เอ หวัดดี
<laughs>
หวัดดีเอ เคเอ
แกโดน jump scare เจ้าหนูล้างแค้นให้พี่ด้วย
เฮ้ยกูตีไม่โดนไปละ
เอ้ยหนีไปไหนเอ
น้องต้องล้างแค้นให้พี่นะเว้ยเฮ้ยแมนต้องล้างแค้นให้พี่เว้ยนั่นน่ะ
เค เอ หนีไปไหนอะ
มาก่อน
เฮ้ยไอพี่หนูเอามันดิไอพี่หนูเอามาเลยไอพี่หนู
มันตีพี่เว้ย
เจอปลาหมึกอีกแล้วอ่ะ
ไอ้บิ๊กโน้ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไอ้หนูอย่าฟัง
ปลาหมึก
เอเค
ไม่
เอ
ปลาหมึก
ไม่
มันโหด
ยักษ์
รับไม่รับไม่
เอเคเอมันโหด
ไม่เห็นไอแมนไหม
ไม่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 
อย่าฟังอย่าฟังเอเค
มึงเห็นไอ
เอ
ไม่ไม่
แมนไหม
มันโหด
ไม่เห็น โอเคเห็นแล้วไปไปไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ เค เอ เอ้ยไอพี่หนูอะไรเนี่ยจัดการ เอ เค เอ เอ เค เอ มันโหดจะตายห่า
บูทบูทบูท
ไอ้พวกแกไม่เห็นถ้าพวกแกไม่เห็นพวกแกสู้กันโอ้โหดู
ลมหายใจเข้า
บูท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 
มันยิงเดียว อย่างกับสงคราม
บูดบูดบูด
บูทเฉยๆบูทบูทจริง
กูอยู่เลยตก
ไปสู้กันเองไปไปสู้กันไปสู้กันไปไปสู้กันไป
บูทเหรอบูทบูทบูทเหรอบูท
บูดไลน์
บูทเหรอ บูท
ๆบ๊ายบาย
ภูผาใหญ่กว้าง
ดังในเท้าชามเย็นพับผ้าอากาศบางเบา
พี่อังเปา พี่อังเปา
เอียง
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ในใจอยู่ในใจแต่เขาไม่เอาคุณหรือเปล่า
หลงอยู่นะ เจ็บ ที่บองห
อยู่
ู
อยู่ในใจอ่ะแต่ตัวคุณอ่ะ
โอ้ย
อยู่ได้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูตีไม่โดนเลย
ก็มีคนอยู่อ่ะตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะโดน
หวัดดีเอเคเอหวัดดี
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูเจอ
โดนโดน
มาหาทำไมเนี่ย
อากาศ
เอ เค เอ อยู่ดีวับมาหาเฉยเลย Ender Pearl เยอะเนาะ
เดี๋ยวจะปา
ไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีแมน
อ่ะอยู่ไหนอะเขามองหาแกไม่เจอเลยเนี่ย
เปาเปาเห็นเห็นอะไรบล็อกสูงๆไหมเปา
มันไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ไม่เห็นจริงๆ
เปาเห็นอะไรบล็อกสูงๆไหมอ่ะ
อ๋อเห็นละ
เปาดูนั่นน่ะเปา
ไอเป็กนูบลงมาไอเป็กนูบเอาเอามันก่อนไหม
มันมัน
เอ เค เอ เอาไอตัวต่อสูงก่อนไหม เอ เค เอ เอาไงคิดไง
ไปคิดดี ว่า
ดูมันดีต่อสูงขนาดนั้นนะเอามันก่อนเลย
เอ้ยต้องมีต้องไฟวอนเปาบอกว่าจะตายก่อนเพื่อนเปาบอกว่าสโลแกนว่าตายก่อนเพื่อนแต่พี่ตายก่อนเสมอเว้ยเขายิงไม่โดนนะเหมือนใจ
เอามันเลยพี่อังเปาเอามันเอามันเลยพี่อังเปาเอามันเลยเอามันเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเขา เออ
เอ เค เอ เอาไอเป็กนูบก่อนมันแคมมันแคมเอาไอเป็กนูบก่อน
เอาเหรอ
เออเอาเอาก่อนไอ้เนี่ยเขาเปิดเอ๊ะเปิดโป๊
โว้ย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 มันสแปมลงมาแล้วล่างเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลยมันสแปมลงมาเนี่ย
เอาเรียบร้อยนะ เอาให้ตกลงไปตายเลยเว้ยแล้วก็จะอนาถเลยมีในในไม่ยอมกันนะ
เอาไอ้หนูไอ้หนูลงไปไอ้หนูล่วงไป
ลงมาแล้วลงไปลงไปลงไป
เออ
ไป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 
โอ้ตีตั้งนานลืมดูเลือดตัวเอง
เอเคเอเอ เค โอ้ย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 
เออใครใครมาสอยตูดอยู่ด้านล่าง
บอม
สวัสดีพี่อังเปาพี่สวัสดีพี่
<laughs> โดน โดนโดนจุดจุดจุด
เฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยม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 เฮ้ยกูได้คิวอีกแล้ว
เหมือนเหมือน
double kill เก็บเอโช
มีมีคนหนึ่งอยู่ด้านบนอ่ะแมน
เห็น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 พี่อังเปาเอาคนด้านบนก่อนไหมพี่เอาคนบนฟ้าก่อนไหม
มันมันยึดไปแล้วมันยึดแล้ว
จัดไป
เอ้ยเดี๋ยวนะเราขุดไม้ไม่ได้เลยด้วยไม้บล็อกหมด
ไม่ขึ้นไปบนฟ้า
น่า
กูขอฟังขอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูลงไป
น่า
ลงมาเลยลงมาเลยไม่อนุญาตครับลงมาเลยครับ
หน้าหนาวหน้าใจเธอ
ขอกินยาแป๊บ ยาพาราตอนนี้ป่วย
ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้กินไม่ให้กินไม่ให้กิน
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณ
เฮ้ยกูป่วย
เอ เคเอ
ไม่ให้กินไม่ให้กินครับไม่ให้กิน <laughs> ไอ้หนุ่มลงมาเลยไอ้หนุ่มไปสู้กับเขาเว้ยลูกผู้ชายนะเว้ยต้องไปสู้กับเขา
เออเส้นทางลูกผู้ชายนะเว้ย
ต้องไปรบ
เอ เค เอ
เออเส้นทางลูกผู้ชายต้องไปรบนะเว้ย
มันต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง
ว่าไงคะสุดหล่อ
เออ ไม่ต้องสุดหล่อเลย
ไม่แล้วมันอยู่ไหนวะว่าไงครับสุดหล่อยังไม่เห็นตัวมันเลย
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย อืมอืม
<laughs>
อืมอืม
เออ
หวัดดีเอ
เออเออธนู
เคเอ หวัดดีหวัดดี
เออ สวัสดีสวัสดี
หวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีเอ
เออ อ่า
เค เอ หวัดดี
ไปไกลๆไปไกลๆไปเฮ้ยเอาคนที่ไม่มีทางสู้ก่อนไหมไอ้แมน
ไม่คนไม่มีทางสู้เราเก็บไว้สู้ตอนท้ายก็ได้
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มา เอ เค เอ มาสู้กัน
เฮ้ยเหี้ยกระเด็น
มา
เฮ้ยแล้วว่าแต่ ทำไม เหมือนกูมีรัดแอปเปิลวะ
มีได้ไงมันไม่มีโดนแบนไปแล้ว
ไม่เหมือน เฮ้ยคือเลือดกูไม่ลดเลยอะไรวะ
ไอ้นี่ไงมี regen ไงแกกินยา regen ไง เอ เค เอ เลือดแกเลยไม่ลด
โอ้โหแม่งขุดขุดแบบว่าแบบรวดเร็วเดอะฟาสต์บิดเลย
โอ้ย
สงสัยต้องเอายา regen ออกแล้วว่ะ เอ เค เอ ไม่งั้นเลือดไม่ลด
ดีแล้ว
ไม่งั้นมันมันก็ฆ่ากันไม่ตายเหมือนเป็นอมตะตอนเนี้ย
เราปี้ของกันครับนี่มีอะไรขายบ้างไหมวะ
ไม่อนุญาตให้ดูของครับไม่อนุญาตให้ดูของครับ
ไม่มีมีแต่ ไม่มีครับมีแต่ตัวกับหัวใจครับ
เออ ตอนนี้กูมองไอ้ที่อะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย
แดงไอ้นี่ไปหมดไม่ใช่แดงไฟส้มไปหมดทั้งตัวเนี่ย
ก็ไม่คิดจะแตกในหรอกครับพี่
เออ เอเคเอเคใครเกาะแตกอะไรวะ
เกาะมึงไงไอ้แมน
เออ เอาเหรอ ขอบคุณที่บอก
เออก็แต่
มา
ขอบคุณที่บอกจะได้ใส่เกาะเพิ่มขึ้น เข้าไปนะ A
ส่วนกูก็ไม่มีอยู่เดิม
K A
โอ้ยเฮียกูเครียดมือแล้วแมน
อืม พี่เปาอยากกินยา regen นะพี่ เออ อะไรแตกอะ เอ เค ทำไม เอ เค เกาะไม่แตกวะ เอ เค ตายเถอะ
ตีมั่วแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเอออะไรดีวะทุกคนยา regen หมดแล้วอะส่วนกูก็เหมือนเดิมนะกูไม่มียา regen กลับละที่
โอดีเค
แมนกูไม่มียา regen
งั้นก็ไม่ต้องมีต่อไปก็ก็ไม่ต้องใช้แล้วไงก็ก็บอกแล้วว่าห้ามใช้ยา regen
ไม่ทุกคนยังมีอยู่เลย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่มีแล้ว
แต่พี่กัดยังมี
พี่กัตพี่กัตตายไปแล้ว
ตีแล้ว มันไม่ใช่ดิ
ตายนานแล้ว
พี่มี buff regen คาอยู่
พี่เปา บิดขึ้น
ทำไมมันนานขนาดนี้
รอให้
ว้าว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 
ยา regen ทุกคนหมด
ผมต้องฟาร์มบล็อกแล้วว่ะทุกคน
จะสร้างอภิธิหาร หลวงปู่เข็ม
เออรอดูอภินิหาร เอ เค เอ อยู่
ไม่ได้ละต้องสร้างบ้านในโลกไว้ครับโลกเหลี่ยมๆเหมือนไอแมนอะ
พี่อังเปาทำอะไรอ่ะ
พี่เปาทำอะไรอะ
เจเจเอาว่ะพี่อังเปา
ตึงเกิน
ปกติพี่ถนัด Ender Pearl เลยปา Ender Pearl แม่นหน่อย
พี่เปาหายแล้ว อ้า
<laughs> หวัดดี เอ เค เอ หวัดดีหวัดดี
ทุกคนต่างมีทุกอย่างส่วนกูก็
มีแต่ตัวกับหัวใจเว้ย
ไม่มีอะไรสักอย่าง
มีแต่ตัวกับหัวใจ
เอ เค ไม่ขึ้นมาแล้วหรอ เอ เค เอ
เฮ้ยมีหมวกแล้วแต่หมวกไก่พัง
เฮ้ยเอามาดิอ๋อก็เมื่อกี้โยนให้อ่ะเมื่อกี้เขาเฮ้ยพี่อังเปาไม่พี่อังเปาไม่
มาพี่เปาหมวกหายนะหมวกหาย
แกฆ่าพี่อังเปาเหรอ เอเคแ
อันหนึ่ง
หยอกหยอกเราไม่ทัน
กฆ่าพี่อังเปาเหรอแกฆ่าพี่แกฆ่าพี่อังเปาเหรอ เอ เค เฮ้ยเฮ้ย
กัดหมดกัดหมด อุดแล้วฟาร์มอุดแล้วฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มฟาร์มไปเลยเอเคฟาร์มไปเถอะ
ยิงเลยยิงเลยยิง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแรงคืนโอ้
ฟาร์มไปเถอะ
<laughs> ว้าโดนเกียร์นะ โดนเกียร์ไปดิ
โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับ ยู เอช ซี แต่กระโดด โอ พี ก็ต้องขอจบเพียงนี้นะครับผมกลับมาใช้แล้วทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับเย้
หมดการเอ็ด เอ็ดกูไปกูจะเก็บหมดอยู่แล้วไอ้แมนเด็กเหี้ย